สวัสดีตอนเช้าครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน ว่าล่ะเขาเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้ว พอถินไปหน้าหัวตะเขามาหัวตะแปลวหญ้า เอาหญ้า หัวตะเขามาเกี่ยวหญ้าขึ้นมา เอาไว้จะไปให้งัวเช้านี่ ไป ย่างเล่นจักหน่อยด้วยเฮาออกกำลังกายพอหัวตะมาตะหน้า ไปตัดหญ้าให้งัว พาบักหลาย่างเล่นจักหน่อย น้ำทิม ใช่ อาบแดด ถ้าพ่อบ่พาย่างกับบ่ย่างเด้พี่น้อง นอนแต่อยู่ในเฮียนนั่นล่ะ พอไปใส่มาใส่ดอกเขา <coughs> ว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะ เอ้ย แต่ละไล่แต่ละไล่ หาใบเถาว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะลูกไส้ล่ะเอ้ยกระโดดจางเดียว จอยจอยไหมจอย จอยคือบ่สดชื่นแต่จอยไหมฮะ ไปตาย อาบแดดเนาะเพื่อเราออกแดดไปลูกไป แต่อากาศก็เศร้าหนาวแล้วล่ะพี่น้องสองสามมื้อมานี่ก็บ่ค่อยหนาวปานใดแล้ว มีหนาวมื้อหมู่ก้อนติ แล้วก็หยุดอีกละ ปกติอีกแล้วแต่ว่าเป็นจั่งใดบุอากาศก็เลย มันใช่จะมีแต่ลมหลายเพิ่นแล่น ยังคือต่อแถวกันดีแท้ ใจไหมพี่ใจเร็ว ใจคือบ่ค่อยสดชื่นแต่ใจมึงอ่ะ ย่านเขาหลาย บ่เล่นบ่กล้าเล่นนำกัน ไอ้จอยย่านหมู่ ไอ้กี้กับไอ้หมูคู่แต่ไอ้จอยหลายไอ้จอยเลยย่านเนาะหมี แม่หมี คุณแม่ของปีโป้ ขนแบบเดียวกันเลยเด้พี่น้อง ขนเขา แม่กับลูก ลูกชาย ชายกับแม่เขาล่ะ ไปตายตายตายเยอะพี่เยอะพี่ เปียหน้าเปียหลังเขียปีปวดเลยฮะ กระโดดหน่อยนี่กระโดดหน่อยซิ เอาว่าแต่พ่อนางลงหุ่มเข้ามาหากันเอา เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแลนเล่นนะลูกไปไป ว่าแต่พ่อนางลงเด้อเด้อบ่ล่ะ มึงดูพี่น้อง หุ่มเข้ามา เอ้ย นายหลายลูกไส้กันเลย โอ้ย คุณชายคุณชาย อ๋อคือเขามาหมดขากันนะเห็นไหม อะไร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 น้องหมีเนาะ อะไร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  อาบแดด เรียนให้เมียซะก่อนค่อยไปกินข้าวเฮา กินข้าวเช้าๆหลายมันกินอ้วนอ่ะเออคักกี่ดอกเพิ่น โอ้ยพี่สิเมียคักเสียเดิน ฮะ ไอ้จ้อยบ่กล้าเล่นนำเขาย้านเขา มีแม่ลุกขึ้นไหมมี ฮะลุกขึ้นมา เมียหลายติครับ โอ้ยเมียเศร้าเมียก่อน บักหลาเมียหลายเล่นหลายกับเมีย ก็ล่ะลิ้นออกแล้ว ขึ้นใช่ล่ะ ก็ล่ะก็ล่ะก็ล่ะเอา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  อุ๊ยตายตาย <laughs> ไอ้นั่นไปขี่ข้ออ้ายไอ้นั่นก็เหยียบครับอ้ายเอาเอาเอาเดี๋ยวลุกขึ้นบ่วิดเขา เอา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 ไปกวนอ้ายอ่ะเอาหยอกหยอกเขาอ่ะ อ้ายก็บ่สนใจน้อง ไอ้จ้อยก็เลย ย่านหลาย ไอ้จ้อยเป็นคนขี้ย่าน เขาเล่นน้ำก็บ่กล้าเล่นน้ำเขาแต่ที่ตนคือหยังพี่น้อง อยากเล่นอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่กล้าเล่น กินข้าวก็บ่กล้ากินก่อนหมู่เด้พี่น้อง ไอ้จ้อยนี่นิสัยดีขนาดเลย ต้องรอให้เขากินก่อนจั่งค่อยกินนำก้นเขา ไอ้เป็นคนก็เป็นคนที่มีมารยาทบักขนาดเลย อาคุณปีโป้ทำความสะอาดให้เขาติ ฮะ <coughs> ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ คือเงียบ ไอ้เกียร์ทางไหนล่ะไอ้เกียร์ โอ้ตายลูกไส้ บักหลาสิเข้าบ้านติ ฮะ เล่นเศร้าแล้วติเมียเศร้าแล้วติ ฮะ เอ้ยลิ้นหอยเลยมือนี่เรียนคักหลาย เอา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  ไปเข้าบ้านกันนะ เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย ไปย่างขึ้นบ้านพุ่นนะ นะขึ้นมา ไปตาย มาเลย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 ครับ พี่โป้จะเข้าบ้านแล้วครับพี่หมูเข้าบ้านแล้ว เมียแล้วบักหลาว่าเมียแล้ว เข้าบ้านกัน เศร้าเมีย แหบแหบบ่บัดนี้เจ้าอ่ะ เอ้ยเมียแล้วเมียแล้วพี่น้องเอ้ยตายลมแล้วเอ้ยเบิดแห้งแล้วพี่น้อง เบิดแล้วครับเบิดแห้งแล้วครับ อัพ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 เขาสุดแล้วจะไปสุดทางไหนล่ะครับ เอ้ยสถานที่เขาไต่เตียง เป็นใช่เมียหักแล้ว ฝากน้องปีโป้ด้วยนะครับ ปีโป้เมียแล้วบักหลาเมียแล้ว ขอผักเศร้ามีแห้งก่อน รอแต่กินอีเขาหน้าอีพ่อหาอีพ่อหาเขาให้กิน ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องปีโป้น้ำแน่ ว่าขอบคุณขอบคุณครับ ปีโป้เมียแล้วเศร้านี่พ่อพาเที่ยวคักแล้ว